รอฟังเพลงนะที่จริงเราคิดว่าเราจะอัดเพลงห้าเพลงรวดเลยวันนี้ไปๆมาๆอัดได้สองเพลงแล้วเราก็หิวข้าวก่อนก็เลยอ้านปันนี้บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาอัดปันหลังก็ได้อัดแค่สองเพลงก่อน วันนี้ตรงกับงานเดี่ยวงานแรกใช่ใช่ใช,ช่งานเดียวงานแรกที่อิสุสุที่ไปไปคนเดียวด้วยตอนนั้นแ,แป๊บๆก็ผ่านมาไวเหมือนกันเนาะอุ้ยตกใจอุย้ย ใจเม,มื่อกี้โอ้ยแม่มาหาโทรศัพท์แม่ว่า,า,ม,วามันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าแม่ไม่รู้ว่าตรงปลายมันหลตรวดแล้วแม่ก็เลยบอกหรือว่าอย่างไงแม่ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ตกใจมากเออมาขวัญน,นะมานะนนะานะขวัญนะมาเลขวัญเอ้ยมาเลยขวัญเอ้ยไม่เห็นตั๋ตุเ๋เลย ก็ปอกแม่ท่วมบ้านเลยผมเริ่มดำแล้วเข้ามาดำหแล้วแต่ทำอีกครับ มานะขวัญเอ๋ยแต่นี้มาเป็นยยังไม่ได้ใช้เลยครับ จ่ายค่าเนี่ยหรือยังยังไม่จ่ายครับแันนี้จะไปดูมาตาต่ออยู่เนี่ยตาไม่ท,ทันสักทีดูทีไรก็หลับดูทีไรก็หลับหลับหลับหับ,บดูไม่จบสักที ธุรกิจ C N P ก็ได้อุดหนุหนหรือยังใกล้แล้วครับตอนนี้ก็อยู่ที่ระหว่างการออกแบบโลโก้ใกล้เสร็จแล้วออกแบบโลโก้ประมาณ80%แล้วแล้วก็เหลือแพ็กเกจแล้วก็กล่องใส ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่กําลังจะเริ่มตน้นขึ้นตอนนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยทําอะไรแบบนี้มาก่อนเลยก็อาศัยดูงานเยอะๆอาศัยเอาตัวเองลงไปในนั้นเยอะๆวายหรือไม่ใช่วายครับแต่แพ็กเกจตัวนี้อ่ะทั้งแพ็กเกจทั้งรสชาติในสิ่งที่เจะเผลิตออกมามันบ่งบอกถึงความเป็นปลายหมดเลย แต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจในความที่มันเป็นปลายมันมันเรื่องมากหน่อยอยู่แล้วมันก็เลยถือว่าต้องละเอียดอ่อนหน่อยก็รอดูว่าแบรนด์ของเราในเครือของ C N C มันจะมีโปรดักต์อะไรบ้าง เก้าแรกอะฝันให้ไกลแล้วก็ไปนอนกินได้ครับ มีแอลกอฮอล์ไหมไม่มีแอลกอฮอล์ครับ <c oughs> ที่แรกเราว่าจะทำเป็นแอลกอฮอล์ขายนี่แหละแล้วเราก็ดึงกลับมาก่อนดึงสติกลับมาบนิดนึงถ้าแอลกอฮอล์มันจะต้องตีตลาดเยอะหรือไม่เราก็ต้องทำร้านเหล้าหรือว่าเป็นร้านเบียร์ที่มันเป็น,เป,นเป็นเป็นเหล้าของเราเองเป็นเบียร์ของเราเอง บอกเบียร์ค้าแบบเป็นสูตรเป็นสูตรนะเราก็เลยดึงเตีกลับมาก่อนแชทนักขวาเป็นยังไงบ้าสนุกดีอะมันเหมือนว่าคอยส่งรายงานตลอดอะไรแบบนี้มีอะไรให้เล่นเยอะแยะในบอรดแคสเหรอเขาเรียกบอดแคสใช่ปะ ต,ต้องรอรุนว่ามันคืออะไรตอนนี้ไปก็รุนเหมือนกันรุนในสิ่งที่เจงทำอะ่ะมีคนตอบถูกไหมไม่บอกครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เดินทางไปประมาณหกสิบเอร์เซ็นได้เอ้ยไม่ถึงหรอกห้าสิเปอร์เซนไปอาใส่ความความเป็นปลายใส่ความเป็นปลายลงไปเยอะๆเวลาที่เป็นคนที่แบบคิดอย่างนี้นะถ้าชอบก็คือจะทำในสิ่งนั้น ทำแล้วก็จะใส่เตงเข้าไปเยอะๆคิดคิดว่าทําในสิ่งที่เราชอบวันพรุ่งนี้ตื่นมาเราก็ยังชอบมันอยู่วันต่อๆไปเราก็ยังรักที่จะทํามันต่อไปแต่ถ้าจิบหยิบอะไรมาสักอย่างแล้วเราไม่ชอบแต่เราฝืนฝืนทาไปเรื่อยๆมันมันดูไม่มีความสุขเราก็เลยเลือกทําในสิ่งที่เราชอบขึ้นมาก่อน ก็ถือว่าเป็นการเดินทางอีกขั้นหนึ่งของเด็กกระโปงคนหนึ่งน้ำแร่มีแปนครับมีแผนมีแผนที่จะทำอยู่แต่ลองไปคุยกับโรงงานแล้วมันมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลาผลิตทำนานเพราะว่าเราชอบเราชอบทีแรกเราอ่ะ อยู่ที่เชียงใหม่เราชอบกินน้ําใบเตยน้าแบบว่าน้ําในขวดที่มันมีกลิ่นใบเตยลงไปด้วยอะ่ะเราก็เลยอยากลองทําตัวนั้นดูพอไปสื่อสาเข้าจริงๆดูเหมือนถ้าอะไรทุกอย่างมันซับซ้อนมันยากขึ้นไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นถ้าสมมุติเราได้เป็นแพ็กเกจอะไรมาแล้วเราทําการขนส่งยากเราตีตลาดออกไปยากเราก็เลยอ่ะพักไปก่อนสักแป๊บเดี๋ยวเรามาลองจับอะไรที่มันง่ายๆดูก่อน ก็ค่อยกระจายไปในแบรนด์ C N P หนึ่งแบรนด์จะมะีเขาเรียกผลิตภัณฑ์หลายผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในเครื่องมันเหล้าสาโทตีไม่ครับ รอดูไปเรื่อยใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ดูตัวใหม่ เร,เราดูเป็นขั้นเป็นขั้นไปเรื่อยๆครับขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ ราคาแรงไหมราคาไม่แรงจับต้องได้เงินครอบคุมอ่ะ ราคาเราไม่เคยรุนแรงนะอร่อยวันที่เราขึ้นไปเชียงใหม่เราไปชิมมาแล้วแล้วเราก็ชอบแต่ไม่รู้คนอื่นชอบไหมแต่เราชอบสามารถกินได้ทุกวันไหมกินได้ทุกวันครับ มีงานเปิดตัวไหมมีครับมีงานเปิดตัวสินค้าแล้วก็ก็ลองทำข้ๆเกี่ยวกับการลงขายมาตามห้างด้วยมีก้าบ,บาทซื้อได้ไหมซื้อได้ถ้ามาซื้อกับไปฝันให้ไกลแล้วก็ไปนอนกันซะโอ้ยอิ่ม เป็นพงหรือเป็นน้ําเป็นน้ําครับกินได้หมดไม่เกี่ยงครับมพีพีเซนเตอร์ไหมมีป้ายปลายรูนะครับเป็นพีเซนเตอร์ใครเอาเลยอะไรป็นมา ทำเซอร์พาด้วยก็มีอาจจะเป็นคอแ์ลบเขาเรียกอะไรล่ะคอแ์ลบกัน Oh my god Sorry น้ำใบบัวบแก้ช้ำในเหรอแตกแล้วหนึ่ง <laughs> กินแล้วจะสวยไหมใครกินก็สวยก็หล่อหมดนะครับเพราะว่าเจ้าของแบรนด์เขามันมัน t อ p of the town จานแตกยังไม่แตกซ่อมหล่นเฉยเยเมื่อกี้ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ส่งกําลังใจให้กับปายเสมอเลยในทุกๆก,การเดินทางไม่ว่าตั้งแต่ก้าวแรกอย่างที่พี่ๆทุกคนบอกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ไปายไปออกคอนเสิร์ตแรกด้วยที่ไปคนเดียวอะแล้วทุกคนก็เวลาเรา,เาคิดถึงอะไรแบบนี้เรามากักจะย้อนตัวเองกลับไปในช่วงนะั้นเสมอเลยผ่านมาได้ขนาดนี้ก็คือก็คือสุดยอดแล้วบางทีเราก็ เผือชมตัเองว่าเออก็เก่งเหมือนกันนี่ถึงถึงตัวจะไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ใจมันแน่ตลอดเวลาววยพรมันเกิดทุกปีเหมือนกันแมนมันแน่มันแน่มันตลอดเลยมแบบีแบบส่งกำลังใจให้ตัวเองพอกลับไปมองตัวเองในวันที่ใส่เสื้อคอจีนสีเขียวเข้มร้องเพลงถูกบ้างผิดบ้างไม่ตรงคีย์เลยแต่ทุกคนก็มันก็ยังเป็นแบบนั้นเสมอมาที่ ทุกคนช่วยเปิดเนื้อ้องเพลงทุกคนที่เอร่วมเดินทางไปวันนั้นก็ไปที่งานเลยทุกคนก็ขับรถไปจากกรุงเทพบ้างปีนี้ตกมาปีนี้ทุกคนก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่เหมือนเดิมมันเป็นความที่เออต่อให้โลกมันจะหมุนไปไกลแค่ไหนต่อให้เอทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป ก็ยังคงจะมีคนที่อยู่กับเราเสมอมันเป็นความรู้สึกแบบนี้อยู่ดีๆมันก็แวบขึ้นมาปลาเป็นคนหนึ่งที่ จริงๆอ่ะคนคนไม่ชอบเราเยอะมากแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ได้ก็คือคนไม่ชอบเรามันก็เรื่องของเขาแต่คนที่รักในความที่เราเป็นเราต่อให้วันนี้เราจะเป็นบุคคลทำเอ่อธรรมดาที่ทำอะไรไม่เป็นเลยก็ยังมีคนที่ชอบเราอยู่อย่างนั้นก็เลยศรัทธานในคนที่รักเราเสมอมา จริงๆเราตั้งแต่เด็กๆมาตั้งแต่เราเรียนอยู่ประถมอยู่มัธยมเราชอบอ่านหนังสือพวกตึงเนื้อพวกเก่งขั้นเทพอะไรพวกนี้มันก็เลยปลูกฝังเรามาตลอดว่าตึงเนื้อก็เป็นคนที่ไม่เก่งคนหนึ่งแหละแต่ก็พยายามอ่านหนังสือเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจสอบจนประสบความสําเร็จศรั <c oughs> ทธานในตัวปายนะ ขอบคุณครับแต่แน่นอนระ,ระยะทางที่เราเดินมามันก็ต้องมีคนบุคคลที่สูญหายไปบ้างไม่ว่าจะหายไปด้วยเหตุผลใดอาจจะจากเป็นหรือจากตายแต่ปายเคยมี f อฟซท่านหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญ,ญาตพูดพูดถึงหน่อยเป็นเอฟซอยู่บ้านตะวันน้อยเป็นแม่ ขอชื่อว่าแม่ลาแม่ลาไปก็ยังเก็บแม่ลาไว้ในความทรงจําเสมอเพราะว่าแม่ลาเป็นคนที่ชอบตามไปให้กําลังใจบ,บ่อยๆตั้งแต่งานงานวันนี้งานแรกแม่ลาก็ไปแต่แม่นั่งด้วยสถา,านการณ์โควิดด้วยก็เลยทําให้อ,อทำให้แม่ไม่ได้อยู่รอแม่ไม่ได้อยู่ดูไป มันเป็นอะไรที่มันหนักตึ้งในหัวใจมากเลยนะช่วงนั้นเพราะว่าปายปลาย,ลายารักแม่ล่าเหมือนเปรียบเสมือนแม่คนหนึงเลยที่ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนใกล้หรือไกลถ้าแม่ล่ามีโอกาสไปแม่ก็จะไปให้กําลังใจปายก่อนที่แม่แม่จะเสียไปอยู่บนสวรรค์ ปายจะสง่งกำลังใจให้แม่ทุกวันเลยวันนี้แม่เป็นยังไงบ้างในในช่วงโควิดที่มันมันรุนแรงแล้วก็ระบาดมากอะ่ะแม่ลาก็ไม่มีโอกาสดูปายบนเวทีอีกแล้วได้ได้ดูแต่นักร้องเพียเพ้ยนคนนั้นอยู่แต่ก็เชื่อว่าแม่ลาก็ยังมองลงมาเห็นลูกคนนี้เสมอไปยังตั้งดวงจันทร์ที่ดวงจันทร์ที่แม่ตั้งใจทำให้ก่อนที่แม่จะเสีย แม่ตั้งใจว่าจะให้วันเกิดไปไปลก็ยังตั้งไาอยู่ในห้องเลยแต่แม่ลาก็จะอยู่ในใจของปายเสมอต่อให้มันผ่านไปนานหลายปีก็ยังจดจำได้แล้วก็ตอนนั้นแม่ก็ให้ไปลายไฟไปายไปถือไปถือคําว่ารักนะ ตัวสีเขียวที่ไว้ถือในในรถตู้เวลาพี่ๆทุกคนส่งอ่ายืนส่งเราตรงรถตู้แม่ก็เออให้ตัวนี้ไปเปิดไว้มันก็เป็นการเดินทางใช่ไหมมีจากเป็นจากตายแต่ทุกคนรู้แล้วก็จะอยู่ในความทรงจำของเราเสมอไปอะ่ ต่อให้วันนี้คนที่อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ยังจะคงคิดถึงอยู่เรื่อยๆเนาะมันเศร้านะช่วงนั้นไปก็เศร้าไปเลยอะมันดูเหมือนเราเดินทางมาด้วยกันแท้ๆแม่ก็เดินมาส่งไป ใช่บางคนก็ดีใจที่ได้รู้จักถึงจะไม่รู้จักกันบางคนอ่ะรักรักเราแม้กระทั่งที่ไม่เคยเห็นหน้าเราด้วยซ้ำมีพี่คนหนึ่ง IG, ไดเรกไอจีแม่พี่หรือป้าคนหนึ่งไม่รู้แต่แต่ไปอาจจะไม่ได้กดเข้าไปอ่านทุกๆอ่อันหรอกแต่ปจะอ่านอยู่ข้างนอกบ่อยบอยเราะนัมาว่าแม่รอเวลามาสี่ปีแท้ แม่เก็บเงินเพื่อที่จะไปดูคอนเสิร์ตโนแต่แม่ก็โดนโกงค่าบัตรไปก่อนนี่มันเป็นความรู้สึกแบบเออมัน,ก,นก็หนักหนักหัวใจว่าเออคนที่ตั้งใจเก็บเงินแต่ละบาททุกๆบาททุกๆสตางค์มาเพื่อมาดูเราอะแล้ววันนั้นเขาก็ไม่ไ,มได้มาดูเพียงเพราะโดนโกงเฉยๆมัน มันก็เศร้ออาอะเราเอลานขนาดนี้เรายังเศร้าเลยมันก็รอเจอกันนะมีโอกาสเจอกันอย่างเผื่อไปไปเที่ยวบ,บ่อยๆก็สามารถทักได้เลย เหมือนบนดวงจันรพกที่บอกทุกคนว่าสักวันหนึ่งคุณก็ต้องลืมผมในสักวันไม่ช้าก็เร็วมันคือเป็นวัจจัยของมนุษย์เหมือนกัน อยากเจอตัวจริงอีกสักครั้งไม่โอกาสมาเจอกันครับผมหรือไม่ถ้าเจออยู่แถวตามลิมฟุตบาทหรือเห็นเดินเล่นอะไรก็สามารถมาทักกันได้หมดเลยบ้านเราอย่ท้ายซอยแล้วไม่มีข้างๆแล้ว ตามจริงอะพี่คนเรามันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นเนาะ <c oughs> <c oughs> พี่ไปยอยากจับมือถ่ายรูปบ้างจังโอ้ได้แค่แอบ,บมองมีโอกาสก็ามาเจอกันครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้มีความสุขแฟชท,ทั่อย่างรอบคอบแล้วก็แฮปปี้ในสิ่งที่ทำเขาพอแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณที่ร่วมเดินทางกลับไปเสมอเลย ไม่ได้ใช้นี่ร้านเพื่อนเลยนะครับเดี๋ยวไงจะขอตัวไปอาบน้ําก่อนอาบน้ําเป็นกีตาร์แป๊บแล้วก็จะนอนแล้วดูมาตานอนนะครับยังไงก็วันนี้หลับฝันดีราตีสวัสดิ์กันทุกๆคนเลย happy birthday to you รักนะครับ